สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสดเน้นสด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 3 EP 3 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสดเน้นสุดตัวที่ 3 ซันเดอร์แลนด์กับเฮาซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป นะซันเดอร์แลนด์กับเฮาซิตี้ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะ เป็นศึกบุนเดสลีกาไปแล้วศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ แข่งขันกันตอนตี 3ซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก-10ซันเดอร์แลนด์กับเฮาซิตี้เนี่ยเป็น2ทีมในพื้นที่ ใกล้เคียงกับจุดเพย์ออฟ ต้องการเข้าสู่เพย์ออฟทั้งคู่แหละ เพื่อจะไปลุ้นเลื่อนชั้นกันในช่วงปิดฤดูกาล ต่างฝ่ายต่างทำได้ดีครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 7 มี 40 คะแนน เฮาซิตี้ก็อยู่อันดับที่ 9 มีอยู่ 39 คะแนน ใกล้เคียงกันมากๆ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของซันเดอร์แลนด์ก็คือชนะ 1 ขออภัยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม ส่วนเฮาซิตี้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 กำไรเกมเดียวเจ้า 1 ขาดทุน 3 ในขณะที่การเจอกัน 5 เกมหลังสุดซันเดอร์แลนด์ชนะ 2 เกม เสมอกันไป 3 เกม นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายในราคาพู เลือกอยู่กับซันเดอร์แลนด์ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ส่วนช่องที่เยือนก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน ในขณะที่โอกาสเสมอนั้นลง 3 ขึ้น 2 เจ้าตัวพูเนี่ยคงอยู่กับแมวดำนะ อยู่กับแมวดำเรียกว่าวันนี้แมวดำเจอกับเสือดำอ่ะ ราคาครึ่งลูกเจ้าเรื่องอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ในขณะที่ช่องบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้ามั่นใจ ว่าซันเดอร์แลนด์จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ วางใส่ต่อซันเดอร์แลนด์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัว มั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ อยู่ต่อซันเดอร์แลนด์ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 กับ EP 2 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ